ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ น้ำตาต้นข้าวจะไม่เสียเปล่า ล่าสุดคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน วันนี้GOSSIP BUZZ ขอพาทุกคนมาฟังเรื่องราวที่บอกได้เลยว่า เป็นเรื่องที่ทั้งบีบหัวใจ และทำให้ยิ้มทั้งน้ำตา เพราะนี่คือเรื่องของเด็กผู้หญิงอายุเพียง 13 ปี ที่ต้องยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟ เสียงปรบมือ และในขณะเดียวกันก็ต้องรับแรงกดดันจากโลกโซเชียลแบบเต็มๆ เด็กคนนั้นคือต้นข้าวสุปรียา ฟ้าหลังฝนไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มันผ่านน้ำตามาก่อน คำว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ วันนี้ไม่ได้เป็นแค่ประโยคสวยๆ แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนชีวิตของต้นข้าวในช่วง 2 วันติดกัน คืนหนึ่ง เธอยืนร้องไห้บนเวที อีกวันหนึ่ง เธอได้รับรางวัลเกียรติยศจากหน่วยงานระดับประเทศ สองภาพนี้เกิดขึ้นห่างกันไม่ถึง 24 ชั่วโมง และมันทำให้หลายคนถามตัวเองว่า เด็กอายุแค่นี้ต้องแบกอะไรไว้บนบ่าเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เหตุการณ์คืนวันที่ 9 น้ำตาที่ไม่มีใครอยากเห็น ย้อนกลับไปที่คืนวันที่ 9 บนเวทีการแสดงแห่งหนึ่ง ต้นข้าวยืนอยู่ต่อหน้าแฟนเพลงจำนวนมาก แต่แทนที่จะมีเพียงรอยยิ้ม กลับมีน้ำตาที่ไหลออกมาจากหัวใจ ต้นข้าวเล่าว่า เธอไปเลื่อนเจอคลิปใน TikTok และในคลิปนั้นมีคอมเมนต์บางข้อความที่ไม่ได้แค่วิจารณ์ แต่ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกด้อยค่า ถูกมองข้าม คำพูดบางคำสำหรับผู้ใหญ่อาจแค่เลื่อนผ่าน แต่สำหรับเด็กอายุ 13 ปี มันคือคำถามที่แทงใจว่า สิ่งที่หนูพยายามทำอยู่ มันไม่มีความหมายเลยหรอ ประโยคที่ทำให้คนฟังทั้งงานเงียบลงในทันที บนเวทีในคืนนั้น ต้นข้าวพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เธอเสียใจมาก เสียใจถึงขั้นเคยบอกย่าว่าไม่อยากร้องเพลงแล้ว ประโยคนี้ทำให้บรรยากาศทั้งงานเงียบลงในทันที เพราะทุกคนรู้ว่าเด็กคนนี้คือคนที่รักเสียงเพลงจากหัวใจ เธอไม่ได้ร้องเพราะแค่ต้องการคำชม แต่ร้องเพราะมันคือชีวิตของเธอ เรามาฟังคลิปจากปากน้องต้นข้าวบนเวทีด้วยกันนะคะ
หนูแบบขอบคุณมากๆ ที่มีคนรักหนูนะคะ แล้วก็คืออย่างล่าสุดก็เลื่อน TikTok นะคะ แล้วไปเจอคอนเทนต์ซึ่งหนูพยายามไม่ดูนะคะ ปกติแบบหนูไม่ดูสื่อเลย แต่ว่าแบบมันก็เหนื่อยนะคะก็เลื่อน TikTok เล่นไปอะไรเงี้ย ไปเจอแบบ ไม่ขอพูดดีกว่านะคะ แต่ว่าบอกเลยว่า เป็นการบั่นทอนความรู้สึกของเด็ก เด็กคนนี้มากๆนะคะจนหนูบอกกับย่าว่า หนูไม่อยากร้องเพลงแล้ว หนูรู้สึกว่า การทำงานของหนูนะคะ มันถูกด้อยค่า มันถูกด้อยค่า การทำงานของหนูมันดีไม่มากพอ ซึ่งหนูเป็นคนเต็มที่กับงานมากๆ หนูรักการร้องเพลงมากๆนะคะ แล้วไหนหนูต้องไปโรงเรียนอีก หนูรู้สึกว่า หนูต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากๆนะคะ ซึ่งหนูก็พยายามทำให้มันเต็มที่มากที่สุด ซึ่งวันนี้หนูไม่ได้อยากแบบ คือเอาจริงๆแฟนเพลงหน้าเวทีมันควรแฟนเพลงหน้าเวทีควรที่จะได้รับความสุขนะคะแล้วก็รอยยิ้ม หนูขอโทษมากๆเลยนะคะที่วันนี้ต้อง
พลังจากหน้าเวที เสียงที่ดังยิ่งกว่าคอมเมนต์ หลังจากน้ำตาไหล สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือภาพที่หลายคนไม่มีวันลืม เสียงจากแฟนคลับหน้าเวทีตะโกนขึ้นมาพร้อมๆกันว่า สู้ๆนะลูก ไม่เป็นไร พวกเรายังรักหนู บางคนร้องไห้ตาม บางคนยกมือไหว้ บางคนแค่ยืนมองด้วยสายตาเอ็นดู ในวินาทีนั้น ต้นข้าวไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว เธอถูกโอบล้อมด้วยหัวใจนับร้อย ที่บอกเธอว่า คุณค่าของหนูไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์ไม่กี่บรรทัด โซเชียลไม่เคยใจดีกับคนที่มีแสง ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า โลกโซเชียลคือพื้นที่ที่เราไม่สามารถควบคุมความคิดใครได้ ยิ่งคุณมีชื่อเสียง ยิ่งมีแสง เงาก็ยิ่งชัด บางคนรัก บางคนเฉย และบางคนต้องการแสงจากคนดัง ด้วยการพูดสิ่งที่แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ไม่ใช่ความผิดของต้นข้าว แต่มันคือธรรมชาติของโลกออนไลน์ ที่ทุกคนต้องเรียนรู้จะอยู่กับมันให้ได้ พรุ่งนี้แอดมินก็ต้องขอพูดว่า ที่ใดมีแสง ที่นั่นย่อมมีเงาเสมอ อยากบอกน้องต้นข้าวว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งที่น้องทำคือดีในเวอร์ชั่นของต้นข้าวที่สุดแล้ว นี่ไม่ใช่การอวย แต่สิ่งที่เราเห็นคือ เด็กคนหนึ่งอายุเพียง 13 ปี แต่ต้องเรียนหนังสือในตอนกลางวัน หลังเลิกเรียนต้องเตรียมตัวไปร้องเพลง นอนบนรถตู้ พักผ่อนน้อย แต่ยังต้องมาเจอกระแสดราม่าอีก เราเข้าใจว่าน้องก็อายุยังน้อย ไม่สามารถรับแรงเสียดทานบนโลกโซเชียลเหมือนกับผู้ใหญ่ ตรงนี้แอดมินก็ขอส่งกำลังใจ ขอให้น้องเข้มแข็ง และมองข้ามหรือมองผ่านเรื่องเหล่านี้ ฟ้าหลังฝนเริ่มเปิด เช้าวันถัดมาวันที่ 10 ต้นข้าวปรากฏตัวในอีกบทบาทหนึ่ง ไม่ใช่ศิลปินบนเวที แต่คือเยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรม เธอได้รับโล่เกียรติยศจากหน่วยงานด้านการศึกษา เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ นี่ไม่ใช่รางวัลจากกระแส ไม่ใช่รางวัลจากยอดวิว แต่เป็นรางวัลจากการมองเห็นตัวตนของเด็กคนหนึ่ง น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ต้นข้าวสุปรียา เข้ารับมอบโล่เกียรติยศ รางวัลเยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรม เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ภายใต้แนวคิด รักชาติไทยใส่ใจโลก และการส่งเสริมการเรียนรู้ตามกรอบ เรียนดีมีคุณธรรม โดยมีดร.พิเชษฐ์ วันทอง รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองเลขาธิการ กพฐ. เป็นผู้แทนมอบรางวัล ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจจากครอบครัว ครู และผู้ร่วมงาน ต้นข้าวยังได้กล่าวขอบพระคุณหน่วยงานต้นสังกัด และผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วน โดยเฉพาะศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร. พิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร. สมพงษ์ เตชะรัตนวรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ รางวัลครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของศิลปินรุ่นเยาว์ที่ไม่เพียงโดดเด่นด้านความสามารถ แต่ยังยืนหยัดเป็นแบบอย่างด้านคุณธรรม จริยธรรม และการพัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน สมกับเป็นแรงบันดาลใจของเยาวชนไทยในยุคปัจจุบัน ความหมายของรางวัลนี้ รางวัลนี้บอกกับต้นข้าวว่า สิ่งที่เธอทำมีค่า แม้ในวันที่เธอถูกตั้งคำถาม มันคือคำตอบที่เงียบแต่หนักแน่น ว่าน้ำตาเมื่อคืนไม่ได้ไร้ความหมาย เด็ก 13 ปีกับภาระที่ไม่เบาเลย อย่าลืมว่าต้นข้าวอายุเพียง 13 ปี เธอต้องเรียนหนังสือ ต้องทำงาน ต้องดูแลครอบครัว และต้องรับมือกับคำพูดจากคนทั้งโลก ไม่ใช่เด็กทุกคนจะทำได้ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนทำได้ด้วยซ้ำ ส่งกำลังใจ เลือกฟังเสียงที่รักเรา อยากบอกต้นข้าวว่า เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนทั้งโลกเข้าใจ แค่ทำดีที่สุดในสิ่งที่รักก็พอ โฟกัสเสียงที่รักเรา ไม่ใช่เสียงที่พยายามดึงเราให้ต่ำลง ฟ้าหลังฝนไม่ได้สดใสเพราะฝนหาย แต่มันสดใสเพราะเรายังยืนอยู่ได้หลังฝนตก และน้ำตาของต้นข้าวจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน Gossip Buzz ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เด็กผู้หญิงคนนี้ เติบโตอย่างเข้มแข็งบนเส้นทางที่เธอรัก ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ